สวัสดีครับ หนูหนูน้องๆโรงเรียนสวนศรีวิทยานะครับจากจังหวัดชุมพร อ่ะเรามาดูเรื่องของดนตรีนะครับดวงจันทร์ในดวงใจ ผมชอบทรัมเป็ตนะครับเพลงนี้จริงๆแล้ว intro ก็ทรัมเป็ตขึ้นก็ทรัมเป็ตนี่ไม่ว่าจะช่วงขึ้นหรือโซโล่ เป่าเสียงกว้าง หนูเป่าทรัมเป็ตเสียงดีนะลูกนะเป่าดีมากๆเลยเพราะเพลงนี้ทรัมเป็ตโดดเด่นมากที่บันทึกเป็นเสียงนั่น อาจารย์สุทินลัทธิท่านเป่าไว้ นะครับ หนูก็เป่าได้สำเนียงได้ใกล้เคียงรุ่นใหญ่แต่บังเอิญว่าอาจารย์สุทินลัทธิท่านเสียชีวิตไปแล้วไม่แน่นะหนูฝึกมากๆอีกนิดหนึ่งหนูจะมาเป็นตัวแทนอาจารย์ทินได้นะครับถือว่ามือทรัมเป็ตอันดับหนึ่งนะแต่หนูเป่าสำเนียงคือจริงๆแล้วทรัมเป็ตเนี่ยเป่าได้เหมือนกัน แต่สำคัญสำเนียงที่มันออกมาอันนี้นี่เนี่ยมันมันเป็นเทคนิคพิเศษพรสวรรค์ของแต่ละคนนะแต่หนูมีพรสวรรค์ที่ดีแล้วอย่าหลงทางตัวเองนะลูกเป่าสำเนียงอย่างเงี้ยถือว่าสำเนียงดีนะสำเนียงกว้างนะออชอบทรัมเป็ตนะครับ ก็ถือว่าไม่มีอะไรเพราะว่าพวกพวกพวกหนูนี่ชัดเจนกันทุกคนไม่ว่าจะเป็นคีย์บอร์ดไม่ว่าจะเป็นกีตาร์ที่จะมาเล่นเพลงเร็วคิดถึงบ้างเนอะอะไรอย่างนี้เป็นต้นก็ถือว่าสมบูรณ์แบบทีมเวิร์กดีนะกลุ่มทีมเวิร์กทั้งหมดเนี่ยเป่าได้ดีแล้วก็สามัคคีกันดีนักดนตรีถ้าไม่สามัคคีกันแล้วเวลาการเป่าความ balance มันจะขาดไปแต่หนูสามัคคีกันดีแสดงว่าผ่านการฝึกซ้อมมาพอสมควรเลยแต่รวมๆแล้ววันนี้หนูไม่มีเสียเลยถ้าเรื่องดนตรีนะดีมากนะครับ
ค่ะท่านต่อไปค่ะ ศิลปินแห่งชาติคุณครูชลธีธารทองค่ะ
สำหรับนักร้อง ผมขอชมว่า ใช้ความสามารถเฉพาะตัวได้ดีเหลือเกินถึงแม้ว่า จะเนื้อไปนิดนึง แต่ว่าเต้นได้พลิ้วดีจริงๆเก่งมากลูก <laughs> entertain คนได้ดีจริงๆนะครับ เพลงช้าดวงจันทร์ในดวงใจพอขึ้นมาปั๊บ เสียงค่อนข้างเคลือนะลูกเสียงมันเคลือเหมือนจะไม่มั่นใจตัวเองเวลาร้อง แต่พอร้องได้สักสองสามประโยคจะติดลมแล้วทีนี้ได้ที่เสียงก็คงเส้นของวาเดินต่อไปอย่างสบายๆไม่มีอะไรมีบางคำไม่ชัดนิดหน่อยนอกนั้นก็ไม่มีแผลอะไรมากนัก แต่เสียงของเธอนั้นแหลมคมดีน่าฟังดีครับเพลงนี้ไม่มีปัญหาครับต่อผ่าน เพลงที่สองบ้างเนื้อพี่เนื้อคิดถึงบ้างเนื้อนี่เป็นธรรมดาฮะเพลงเร็วเป็นอย่างนี้ทุกทีนะมีขาดหายมีหล่นหายเป็นบางคำนี่เป็นเรื่องธรรมดามากๆเลยอันนี้ไม่ถือสาหาความกันแล้วแต่ว่าร้องได้มันดีและสนุกดีครับ
ครับขอบคุณนะครับสำหรับในเรื่องด้านการโชว์ครับคุณครูชุติเดชทองอยู่ครับ
สวนศรีวิทยาครับ สวัสดีครับ ไม่ได้เจอกันตั้งนานนะฮะหายหน้าหายตานะครับมีดีขนาดนี้ที่ไหนมีประกวดไปนะจะได้เพิ่มทักษะกันขึ้นมาอีกนะครับ ดวงใจในดวงใจครับ คิดงานได้สวยครับ ชุดดูดีครับ เด็กๆทำหน้าที่ตัวเองได้ดีครับสวยครับ คิดถึงบ้างเนอะครับ ชุดน่ารักครับดูเก๋ๆดีดูไม่ต้องไม่ต้องไปใช้เงินทองอะไรมากมายแต่ใช้ความมีเสน่ห์ของแพทเทิร์นนะฮะดูน่ารักนะครับ ถ้าเต้นครับครูชอบ blocking หลาย blocking ดูสวยดูดูพอร่วมโชว์แล้วส่งให้นักร้องเด่นมากนะฮะจากนักร้องที่มีหุ่นที่เด่นอยู่แล้วนะฮะ โชว์ไปห่อหุ้มก็ทำให้ดีขึ้น สิ่งหนึ่งที่กูอยากจะช่วย นักร้องครับ พอเรารู้ว่าจะเป็นแม่ทัพเนี่ย อันดับแรกความรับผิดชอบต้องลดหุ่นครับ เดี๋ยวก็จะคิดว่าแถวชุมพรหุ่นแบบนี้หมดเสียเลย นะฮะเพราะหน้าที่อันยิ่งใหญ่เนี่ยเป็นแม่ทัพนะฮะไม่ใช่แม่ทัพหมูไม่ใช่นะฮะ <laughs> ร้องเพลงลูกทุ่งเนี่ยเขาอาศัยความสวยด้วยหุ่นด้วยนะฮะแต่จะบอกหนูว่าวันนี้เห็นหนูนะหุ่นขนาดนี้ไม่มีอุปสรรคกับการเต้นเลยหนูพริ้วมากเออ ไปลดหุ่นถ้าอยากมีอนาคตหรืออยากจะช่วยให้วงดนตรีโรงเรียนหนูเจริญรุ่งเรืองหรือติดท็อป สิบ ในประเทศนี้ลดหุ่นอีกนิดนึงครับลูกขอให้ดูโชคดีครับ
ค่ะ
ขอบคุณสำหรับคำแนะนำดีๆนะครับจากคุณครูทั้งสามท่านนะครับ
ก็ขอ ค่ะ